สวัสดีค่ะ ตามที่ได้บอกไว้นะคะว่าจะติดตามความคืบหน้าของการแก้ปัญหาเรื่องเครื่องยนต์เรือดำน้ำของกองทัพเรือไทยนะคะ เอส ยี่สิบหก ที ที่กำลังต่อกับทาง CSOC ของจีนนะคะแต่ว่าต้องยุติไปนะคะเพราะว่าไม่มีเครื่องยนต์นะคะไม่มี MTU สามเก้าหก มาให้ใส่ เพราะว่าทางเยอรมันเนี่ยไม่ยอมขายให้จีนนะคะเอามาใส่ในเรือดำน้ำของเรา เพราะฉะนั้นนะก็เลยต้องมีการเจรจานะคะหลังจากที่เลื่อนกันมาสามครั้งนะตั้งแต่พฤษภานะคะจนมาตั้งจริงๆตั้งแต่เมษานะคะแล้วก็มาพฤษภาแล้วที่สุดเนี่ยก็มามิถุนายนนะคะเพราะว่าทางจีนทางเซี่ยงไฮ้เนี่ยก็เปิดแล้วนะคะหลังจากที่เกิดโควิดอย่างหนักเพราะฉะนั้นทางจีนเขาก็เลยเลื่อนมานะคะเขาเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อวันที่หกมิถุนายนที่ผ่านมานะคะแล้วก็ นัดหารือเนี่ยนะคะกับทางพลเรือเอกเถลิงศักดิ์ศิริสวัสดิ์นะคะเสแจ็คนะคะเสนาธิการทหารเรือและเป็นประธานโครงการเรือดำน้ำนะคะก็คุยกันที่ กองบัญชาการกองทัพเรือวังนันทอุทยานนะคะซึ่งการคุยวันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นไปตามคาดนะก็คือว่ายังไม่น่าจะได้ข้อสรุปอะไรแต่ข้อสรุปหนึ่งที่ได้ก็คือให้เวลาจีนอีกหกสิบวันถามว่าทำไมจะต้องเป็นแบบนี้อันนี้มันเป็นไปตามขั้นตอนนะคะเพราะว่าในสัญญาที่ กองทัพเรือไทยทำกับจีนเนี่ยนะคะเมื่อปีหกสิบเนี่ยนะคะมีการระบุว่าในกรณีที่เกิดปัญหาเนี่ยจะต้องแก้ร่วมกันแก้ไขปัญหาด้วยมิตรภาพเพราะฉะนั้นนะคะกองทัพเรือก็ยึดคำว่ามิตรภาพนะคะระหว่างไทยกับจีนที่มีมายาวนานก็เหมือนกับว่าให้โอกาสจีนนะคะคือจริงๆเนี่ยเราให้โอกาสมาโอ้โหตั้งแต่เซ็นสัญญาหกสิบจนปัจจุบันเนี่ยก็ห้าปีแล้วนะฮะแต่ว่าโอเคปัญหาเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยมันเพิ่งมามีเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วที่จีนรู้ว่าเอาเยอรมันไม่ขายให้นะฮะเยอรมันก็พยายามอย่างที่สุดนะคะไปเจรจาไปรับล็อบบี้ไม่ว่าจะในระดับไหนก็ตามแต่ว่าไม่สำเร็จนะคะเพราะว่าทาง เอ่อ MTU เยอรมันเนี่ยไม่ยอมขายให้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจีนเขาก็เลยทำยังไงทำอะไรก็ไม่ได้นะคะเอ่อก็เลยเอ่อขอให้ทางกองทัพเรือไทยเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคือเครื่องยนต์ที่ทางจีนเขาเสนอมาเนี่ยก็เป็นรุ่นเดิมแหละที่เคยเสนอมาก่อนหน้านี้แล้วกองทัพเรือเนี่ยเคยปฏิเสธมาแล้วนะฮะแต่ว่าจีนก็ไม่มีทางเลือกอื่นมาครั้งนี้เนี่ยก็มาเสนอ เครื่องยนต์ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ CHD หกสองศูนย์
รุ่น ดีเซล
นะฮะให้มาใช้แทน MTU สามเก้าหก นะฮะซึ่งนะฮะครั้งนี้เนี่ยทางจีนเนี่ยเขาก็เอาสมรรถนะนะฮะความดีเลิศของ CHD หกสองศูนย์ เนี่ยมาให้ทางกองทัพเรือรู้ว่าขอให้มั่นใจเหอะว่าประสิทธิภาพดีเยี่ยมเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่นะฮะจีนเนี่ยพัฒนา นะถ้าภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า develop นะถ้าภาษาชาวบ้านก็อาจจะเรียกว่า copy และพัฒนาให้เป็นของจีนเองนะเพื่อที่จะเอ่อเอามาใช้ในเรือดำน้ำแต่ปรากฏว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเป็น prototype อยู่เลยนะคะ prototype เนี่ยก็คือว่าก็คือเหมือนเพิ่งเพิ่งผลิตอ่ะคือยังไม่ได้มีการยังไม่มีอ่าเขาเรียกว่าอะไร well proven อะไรเลยเพราะว่า ยังไม่เคยใส่ในเรือดำน้ำของจีนเลยนะเพราะฉะนั้นอยู่ๆจะให้เอามาใส่ในเรือดำน้ำของไทยประเดิมเลยเนี่ยโอ้โหกองทัพเรือก็ไม่กล้านะที่จะยอมเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะเพราะว่าเอ่อถึงยอมเปลี่ยนเนี่ยนะคะก็ไม่มั่นใจว่าผู้บัญชาการทหารเรือนะคะบิ๊กเท่าพลเรือเอกสมประสงค์เนี่ยจะกล้าเซ็นหรือเปล่าหรือถ้าเสนอให้ครม.อนุมัตินะการเปลี่ยนเครื่องยนต์เนี่ยก็ไม่รู้ว่าครม.จะยอมอนุมัติหรือเปล่านะเพราะว่ามันก็สุ่มเสี่ยงต่อเรื่องของกฎระเบียบต่างๆเรื่องของความผิดด้านกฎหมายระเบียบอะไรต่างๆอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นกองทัพเรือก็จึงยังคงยืนยันว่าไม่เอานะคะ CHD หกสองศูนย์เนี่ย ขอเป็น MTU สามเก้าหก ตามเดิมอ่ะในเมื่ออย่างนี้เราจะทำยังไงอ่ะทางจีนนะฮะทางรองประธานอ่าคือรองประธาน CSOC เขามาเองเลยนะคะคุณหลิวซ่งเนี่ยมาเองเลยนะคะพร้อมทีมงานอีก หกเจ็ด คนก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยจีนได้พยายามแล้วนะคะไปเจรจากับทั้งบริษัท MTU ทั้งกับรัฐบาลนะคือความพยายามทั้งในระดับบริษัทด้วยกันเองแล้วก็รัฐบาลกับรัฐบาลและใช้ความพยายามในเขาเรียกว่าช่องทางทางการทูตต่างๆเนี่ยแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นก็เลยจะขอให้กองทัพเรือเนี่ยนะคะเปลี่ยนยอมเปลี่ยนเครื่องยนต์เป็นอ่า CHD หกสองศูนย์เนี่ยแหละนะ แต่ว่าต้องบอกว่าอย่างที่บอกนะกองทัพเรือบอกไม่สามารถที่จะรับได้นะเพราะฉะนั้นด้วยมิตรภาพนะเพราะว่าตามสัญญาแล้วเนี่ยในกรณีที่เกิดปัญหาเนี่ยระบุไว้ว่าให้ร่วมกันแก้ปัญหาด้วยมิตรภาพด้วยความเป็นมิตรด้วยความสมานฉันท์เพราะฉะนั้นเนี่ยกองทัพเรือจึงให้โอกาส CSOC นะอีกหกสิบวันนะนับจากวันนี้คือเก้ามิถุนายนไปจนถึงเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในการแก้ปัญหาเรื่องเครื่องยนต์เรือดำน้ำให้ได้นะฮะซึ่ง วันวันวันที่เก้าวันนี้เนี่ยที่เขาหารือกันเนี่ยต้องบอกว่าใช้เวลาทั้งวันเลยนะคะตั้งแต่เช้าคือเก้าโมงยันเที่ยงเที่ยงมายันบ่ายสามบ่ายสี่นะคะแล้วในที่สุดเนี่ยก็คือตอนประมาณช่วงห้าโมงเย็นเนี่ยก็มีการลงนามในข้อตกลงข้อตกลงนี้ไม่ได้แปลว่าตกลงกันได้นะแต่ตกลงตามระเบียบว่ากองทัพเรือจะให้เวลาทาง CSOC อีกหกสิบวันในการที่จะแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นก็มีการลงนามกันเป็นสัญญิงสัญญาเลยนะว่าหกสิบวันเพราะฉะนั้นถ้าภายในวันที่เก้าสิงหาคม ทาง CSOC ยังแก้ปัญหาไม่ได้นะก็เกิดคำถามว่าแล้วขั้นต่อไปจะคืออะไรแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าวันนี้เนี่ยเขาคุยกันแค่เบื้องต้นขั้นต้นก่อนว่าอ่ะนะฮะว่าถ้าไม่ได้จะทำยังไงถ้าไม่เปลี่ยนเครื่องยนต์จะทำยังไงยังไม่ได้คุยถึงขั้นที่ว่าจะยกเลิกสัญญาแต่จีนเนี่ยเขาก็อ่านเราแล้วล่ะว่าในเมื่อเรายืนกรานแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกองทัพเรือเนี่ยก็พร้อมจะยกเลิกสัญญาอย่าลืมนะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเคยพูดไว้แล้วนะว่าถ้ามันไม่ได้เครื่องยนต์ที่เราต้องการเนี่ยก็ยกเลิกสัญญาไปแล้วทำใหม่นะแต่ว่าการคำพูดว่าทำใหม่เนี่ยของพลเอกประยุทธ์เนี่ยหมายถึงอะไรนะแต่อย่างไรก็ตามวันนี้เนี่ยเขายังไม่ได้คุยในถึงขั้นเรื่องของการยกเลิกสัญญาเพราะว่า มันจะบรรยากาศไม่ดีนะคะก็คือคุยอย่างฉันมิตรนะคะอย่างมิตรภาพในการแก้ปัญหาก่อนซึ่งกองทัพเรือก็มีจุดยืนในการที่จะต้อง MTU สามเก้าหก ส่วนจีนเขาก็เหมือนกับว่าอยากให้เราเปลี่ยนแต่เรากองทัพเรือเปลี่ยนไม่ได้เพราะฉะนั้นอ่ะให้เวลา แน่นอนว่าการให้เวลาอีกหกสิบวันเนี่ยกองทัพเรือก็คงจะพอเดาทางออกแล้วว่าไม่น่าจะมีอะไรดีขึ้นแต่เป็นการให้ให้เวลาเขาตามสัญญาไงคือในการแก้ปัญหาแต่จริงๆแล้วเนี่ยให้เวลาเขามาตั้งแต่เซ็นสัญญาคือหกปีหกสิบนะจนวันนี้เนี่ยห้าปีเรียกได้ว่ากองทัพเรือเนี่ยเสียเวลาไปเปล่าๆฟรีๆเลยนะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยปีหกหกเนี่ยนะอย่างช้าเมื่อก่อนเนี้ยตอนแรกเนี่ยก็คือปลายปีหกหกเนี่ยจะส่งมอบเรือดำน้ำลำแรกให้เราแล้วแต่ว่าต่อมาพอเกิดโควิดเนี่ยก็เลื่อนเป็นกลางปีหกเจ็ดแต่ดังนั้นเนี่ยถ้าทุกอย่างเป็นไปตามสัญญานะฮะ เราจะได้เรือดำน้ำ ประมาณปลายปีหน้าหรือต้นปีหกเจ็ดแล้วแต่ปรากฏ เวลาที่ผ่านมาห้าปีศูนย์เปล่า แต่อย่าลืมนะฮะเรา กองทัพเรือเนี่ยผ่อนจ่ายนะฮะผ่อนงวดมาห้างวดแล้วนะตั้งแต่ปีหกสิบวงเงินลำแรกเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านไม่ใช่แค่เรือดำน้ำอย่างเดียวคือเรื่องของเอ่อระบบภาคพื้นด้วยถ้าเก็บเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะโรงจอดโรงเก็บระบบภาคพื้นอะไรอย่างเงี้ยระบบสื่อสารอะไรหลายๆอย่างรวมอยู่ในนั้นด้วยซึ่งก็กำลังสร้างอยู่ที่สัตหีบแต่ก็ไม่คืบหน้าเท่าไหร่นักเราก็จะรู้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้น นะ นี่เลยนะคะก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยเก้ามิถุนายนเนี่ยยังไม่คุยไปถึงว่าถ้ายกเลิกสัญญาแล้วจะทำยังไงเงินที่จ่ายไปแล้วจะคืนไหมอ่านะซึ่งคนมองว่าอุ้ยเป็นไปได้เหรอว่าจะคืนนะหรือถ้าไม่คืน จีนจะทำยังไงนะฮะจีนจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไหมเช่นเปลี่ยนเป็นเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที มือสองอ่าเพราะว่า เอส ยี่สิบหก ที มือสองเนี่ยก็เป็นเครื่อง MTU อยู่แล้วนะก็อาจจะเอา เรือดำน้ำจีนมือสองซึ่งใหม่หน่อยนะก็คือเอา เอส ยี่สิบหก ที เนี่ยหรือว่าที่ที่จีนใช้รุ่นเดียวกันแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าเอามาพัฒนาเป็น เอส ยี่สิบหก ที เนี่ยนะ เอามาให้เราก็ได้แล้วคงไม่ใช่ลำเดียวแน่นอนเพราะว่ารวมยอดแล้วเนี่ยมัน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านนะก็อาจจะเป็นเรือดำน้ำมือสองหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าเป็นอของใหม่เนี่ย มันก็ไม่ได้อีกเรื่องของเครื่องยนต์นะคะเพราะฉะนั้นต้องรอดูว่าจีนเนี่ยกลับไปคราวนี้เนี่ยคงจะต้องไปเตรียมรองรับการแก้ปัญหาเลยว่าจะทำยังไงกรณีว่าอ่ะไม่ได้จริงๆแล้วไทยก็ไม่ยอมเปลี่ยนเพราะฉะนั้นถ้ายกเลิกสัญญา จะต้องฟ้องร้องอะไรกันหรือไม่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ายึดตามสัญญาเนี่ยจีนเสียเปรียบอยู่แล้วนะคะเพราะว่าจีนระบุไว้เองนะว่า MTU สามเก้าหก และพอไม่ได้ตามนั้นเนี่ยก็มันก็เป็นความบกพร่องของจีนด้วยที่คุณไม่รอบคอบแล้วเอกสารที่บอกว่าจะได้ MTU สามเก้าหก เนี่ยเยอรมันเขาก็ไม่เคยรับรองมาจำได้ไหมเมื่อปลายปีที่แล้วผู้ช่วยทูตทหารเยอรมันประจำประเทศไทยบอกเองเลยส่งหนังสืออ่ามาถึงบางกอกโพสต์เลยว่าที่ ไม่ขายเครื่อง MTU ให้กับ จีนเนี่ย เพราะว่าจีนไม่เคยทำหนังสือขอมาอย่างเป็นทางการไม่เคยมีการดีลเรื่องนี้มาก่อนเลยอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ย้อนสอนกลับไปที่จีนเนี่ยเอ้าจีนไม่รอบคอบนี่นะทำไมคุณอ่าอ่าคาดไม่ถึงหรือว่าอันนี้มันเป็นเรียกว่าเป็นปัญหาเป็นเป็นสิ่งที่จีนต้องรับผิดชอบเพราะฉะนั้นนะคะถ้าไทยยกเลิกสัญญาจีนจะมาฟ้องร้องเนี่ยมันก็ไม่น่าไม่น่าจะได้เพราะว่าจีนเป็นคนที่ไม่รอบคอบเองนะไม่แบบไม่ไม่ชัวร์ว่า คือไม่รอบคอบเรื่องที่ว่าเยอรมันเขาจะขายให้หรือเปล่าคือไปคิดว่าอ่ะปกติเขาขายให้จีนใส่เรือดำน้ำจีนอยู่แล้วนะแต่ว่าอันนี้มาใส่เรือดำน้ำไทยเนี่ยคุณจะไปตีขลุมแบบนั้นก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นนะฮะต้องรอดูว่านะฮะอันนี้เป็นแค่ขั้นต้นแต่ประมาณเดือนหน้าเนี่ยนะฮะทาง กองทัพเรือบอกว่า ตอนนี้เนี่ยกองทัพเรือเตรียมทางหนีทีไล่แล้ว หนึ่ง สอง สามถ้าจีนเสนอมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ จะอย่างไรนะคะตอนนี้เนี่ยมีการ เดาทางกันแล้วนะว่าถ้ากรณีว่าในอีกหกสิบวันข้างหน้าเปลี่ยนเครื่องยนต์ไม่ได้ ทำยังไงหนึ่งทางเลือกหนึ่งยกเลิกสัญญาไปเลย ยกเลิกสัญญาอะเรื่องค่าปรับหรือว่าฟ้องร้องใครต้องรับผิดชอบเงินต้องคืนไหมอะไรยังไงเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าถ้ายกเลิกสัญญานั่นหมายถึงก็มีทางเลือกอีกว่าตกลงกองทัพเรือจะไปต่อไหมกับโครงการเรือดำน้ำเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรือดำน้ำลำที่สองลำที่สามก็ยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้ตั้งงบใดๆทั้งสิ้นปีหกหกก็ไม่ได้ตั้งงบชะลอมาเป็นปีที่สี่นะเพราะฉะนั้นก็มีแค่เรือดำน้ำลำแรกลำเดียวเนี่ยที่ทำสัญญาไปแล้วก็นะต่อค้างอยู่แบบนี้เพราะฉะนั้นถ้ายกเลิกไปเลย นะยกเลิกไปเลยคือไม่จัดหาแล้ว จบพับพับโครงการเรือดำน้ำไปเลยไว้ไป ดูสถานการณ์ดูอะไรกันข้างหน้าถ้าถ้าพับโครงการเรือดำน้ำไปเลยอ่ะ กองทัพเรือ จะหาอะไรทดแทนเรือดำน้ำจะไปซื้อเรือผิวน้ำ อ่าหรือก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเป็นเรือฟริเกตสมรรถนะสูงจากเกาหลีใต้อย่างนี้หรือเปล่าหรือจะเป็นอย่างอื่นอ่านะเอาอะไรที่มาทดแทนอ่าเรือดำน้ำจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเรือผิวน้ำยี่สิบลำนะก็ทดแทนการมีเรือดำน้ำลำหนึ่งไม่ได้เลยนะคะแล้วที่สำคัญคือจริงๆทหารเรือเนี่ยอยากได้เรือดำน้ำเพราะว่า มันเป็นเทคโนโลยีที่ต้องเรียนรู้ไงไม่อย่างนั้นเนี่ยทหารเรือกองทัพเรือไทยเนี่ยก็จะกระโดดข้ามเรื่องของเรือดำน้ำไปเลยโอเคอนาคตอาจจะเป็นโดรนดำน้ำแต่มันก็ทำให้ทหารเรือเนี่ยไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของเรือดำน้ำในเวอร์ชั่นเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วกองทัพเรือไม่ได้อยากที่จะล้มโครงการนี้นะคะแต่ว่าก็ต้องดูนโยบายด้วยอ่ะถ้าเป็นนโยบายของบิ๊กเฒ่าพลเรือเอกสมประสงค์ซึ่งก็ไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องของเรือดำน้ำเท่าไหร่อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวบิ๊กเฒ่าก็จะเกษียณตุลาคมนี้แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นดูทิศทางของผู้บัญชาการทหารเรือคนใหม่นะว่าจะยังไงจะเดินหน้าเรือดำน้ำต่อหรือจะยกเลิกไปเลยนะอันนี้รอดูแล้วก็คงต้องฟังรัฐบาลโดยเฉพาะรัฐมนตรีกลาโหมหรือแม้อันนี้ถ้ายังเป็นพลเอกอ่าอ่าก่อนหมดอายุรัฐบาลมีนาเนี่ยก็ยังเป็นพลเอกประยุทธ์อยู่และรองนายกฝ่ายความมั่นคงก็ยังเป็นพลเอกประวิตรอยู่เพราะฉะนั้นก็คงต้องฟังแต่ในกรณีที่ว่าอ่ะถ้ายกเลิกสัญญาแล้วเรียกว่าอะไรทำต่อเนี่ยคือแน่นอนว่าถ้ายกเลิกสัญญาแล้วจะไปทำกับจีนอีกก็คงไม่ได้ถ้ายกเลิกสัญญาก็คือนั่นหมายถึงการนับหนึ่งใหม่คือ เริ่มศึกษาตั้งคณะกรรมการศึกษาคัดเลือกใหม่เลยว่าจะเอาจากประเทศอะไรนะซึ่งจีนเนี่ยจะเสนออีกทีหรือเปล่าจะเสนอรุ่นไหนล่ะเครื่อง MTU ได้หรือเปล่าอ่ะอันนี้เหมือนกับจีนก็จะเสียเปรียบไปเลยนะอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปโฟกัสแล้วเกาหลีเกาหลีใต้นี่โอ้โหนะคือตอนนี้เนี่ยเชื่อได้ว่าหลายประเทศที่เล็งอยากจะขายเรือดำน้ำให้เราเนี่ยนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าหูกระดิกเลยนะหูกระดิกเลยแหละว่าเอ๊ะจะได้หรือเปล่านะ โครงการนี้จะล้มไหมนะคะหรือว่าถ้าเปิดคัดเลือกใหม่เนี่ยนะฮะเยอรมันสวีเดนเกาหลีใต้คราวที่แล้วมีอะไรมี รัสเซียชั้นกิโลใช่ไหม มีอะไรอ่ะฝรั่งเศสสกอร์ปิยองอ่ะมีตอนนั้นมีเท่าไหร่หก หก หกประเทศที่เข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็ต้องรอดูนะว่าอ่ะถ้ากองทัพเรือเดินหน้า อ่ะเลือกคัดเลือกเรือใหม่เลือกเรือดำน้ำใหม่อาจจะเลือกใหม่เอี่ยมใหม่กิ๊กเลยนะฮะหรือ จะจัดหามือสองของยุโรปอ่านี้ต้องรอดูว่ามันมีหรือเปล่านะแต่ว่าโอ้โหนะตอนนี้เรือชั้นอูโบ๊ทที่เกาหลีใต้พัฒนามาจากอของเยอรมันนี่นะคะก็นะอาจจะมาแรงก็ได้นะถ้ากรณีว่ายกเลิกสัญญาแล้วเริ่มต้นศึกษาใหม่พิจารณาจากเรือดำน้ำของแต่ละประเทศใหม่เนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นต้องรอดูนโยบายนะแต่ว่านะแหมต้องบอกว่าโครงการเรือดำน้ำของกองทัพเรือนี่มันอาถรรพ์จริงๆนะลำสองลำสามนี่ไม่ต้องพูดถึงโดนชะลอมาสามปีพอมาปีที่สี่เนี่ยบิ๊กเท่าก็ไม่เสนอไม่เสนอของงบปีหกหกเลยนะก็เพราะนั้นก็เหมือนกับว่าทุกวันนี้เนี่ยก็มีแค่เรือดำน้ำลำแรกลำเดียวที่เซ็นสัญญาไปตั้งแต่ยุคบิ๊กลือปีหกสิบนะฮะเซ็นสัญญาแล้วนึกว่าจะตลอดรอดฝั่งปรากฏว่าไม่ นะก็ไม่มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์นี่อีกนะคะจนจะต้องมาแก้ปัญหากันแบบนี้นะคะโอ้โหเรียกได้ว่านะคะการพูดคุย เก้ามิถุนายนเนี่ยนะคะที่ กองบัญชาการกองทัพเรือวังนันทอุทยานเนี่ยนะคะชั้นหกเนี่ยนะคะโอ้โหนะต้องบอกว่า คุยกันแบบมาราธอนนะฮะ เจ็ดแปด ชั่วโมงฮะกว่าที่จะมีการลงนามในข้อตกลงว่าอ่ะให้เวลา หกสิบวันนะคะโอ้โหนะเรื่องนี้ต้องบอกว่าเอ่อมันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะของเอ่อชี้ชะตาเรื่องของเรือดำน้ำของกองทัพเรือแต่อย่างไรก็ตามนะหลังการประชุมนะคะพลเรือโทปกครองมนธาตุพลินนะคะเอ่อโฆษกกองทัพเรือเนี่ยก็นะชี้แจงผลของการหารือนะคะอย่างที่รายงานไปนะคะว่าก็ให้เวลาทางจีนเขาอีกหกสิบวันนะคะ ในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้นะคะโดย ทางกองทัพเรือได้ตอกย้ำนะคะว่าสเปคหรือว่าคุณสมบัติของเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยที่จะมา ขับเคลื่อนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยนะจะต้องมีสี่ข้อนะหนึ่งต้องผ่านการรับรองมาตรฐานการใช้งานจริงในเรือดำน้ำซึ่งข้อนี้ C ซี เอช ดี หกสองศูนย์ ที่จีนเสนอมาไม่มีนะคะเพราะว่ายังไม่ใช้จริงเลยยัง prototype อยู่เลยนะคะข้อสองมีความปลอดภัยในการใช้งาน อ่ะอันนี้ยังไม่มี well proven เพราะฉะนั้นก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ ข้อสามมีรับประกันบริการหลังการขายและซ่อมบำรุง ข้อสี่คือตอบสนองความต้องการใช้งานด้านยุทธการของกองทัพเรืออ่าเพราะฉะนั้นนะถ้าจีนจะหาเครื่องยนต์ใหม่มาให้พิจารณานะก็ต้องสี่ข้อนี้นะแต่อย่าลืมนะคะจีนมีเวลาก่อนหน้านี้ตั้งนานนะก็ไม่มีข้อเสนออื่นเครื่องยนต์อื่นมานะแต่เป็นย้ำในเครื่องยนต์ CHD หกสองศูนย์ นี่แหละนะคะก็เครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่จีนนะคะก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพัฒนามาจากเครื่องของเยอรมันนะคะ เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม นะคะหกสองศูนย์ หรือว่า ที บี ดี นะก็เอามาเป็นเครื่องของจีนเองนะคะแล้วก็มั่นใจว่าพัฒนาได้ดีกว่าของเยอรมันแน่อันนั้นคือจีนมั่นใจนะแต่ว่าทางกองทัพเรือไม่ได้มั่นใจด้วยนะเพราะฉะนั้นก็จึงยังไม่ได้มีการตกลงเรื่องของการเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะแต่เป็นการให้เวลาจีนอีกหกสิบวันในการแก้ปัญหาซึ่งเออจริงๆน่าจะรู้คำตอบอยู่แล้วนะว่าจีนคงจะหาเครื่องยนต์ MTU มาให้ไม่ได้หรอกนะเพราะว่าก็ได้พยายามกับทางเยอรมันแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นก็ถูกมองว่าอันนี้เนี่ยหนึ่งก็มองว่าเป็นการอ่ะเป็นมิตรภาพแหละนะก็ให้เวลาอีกหน่อยอันที่สองถูกมองว่าเป็นการยื้อเวลาเป็นการยื้อเวลาให้จนถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเลยหรือเปล่าเพราะว่าสิงหาเนี่ยอ่ะก็การอภิปรายเขาจะยื่นวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้นะคะก็คงจะนัดแนะกันว่าจะภายในเดือนมิถุนาหรือกรกฎานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะถูกมองว่ายื้อออกไปก่อนให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยผ่านพ้นไปก่อนเพราะว่าถ้าโดนอภิปรายในสภาเนี่ยก็เหมือนกับว่าอ้าวกองทัพเรือไม่ได้นิ่งดูดายไงก็คุยกับทาง CSOC แล้ว หาทางออกแล้วแต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรอเวลาหกสิบวันก็อาจจะออกไปในรูปนั้นก็ได้นะคะแหมแต่ต้องบอกว่านะบรรดากองเชียร์เรือดำน้ำนะคะเชียร์ทหารเรือเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหเสียดายนะเสียดายโอกาสของกองทัพเรือนะคะที่นะครม.ก็อนุมัติแล้วงบก็ได้แล้วเซ็นสัญญาแล้วนะคะแต่แบบโอ้โหทำไมเรือดำน้ำช่างอาถรรพ์เช่นนี้นะคะมีปัญหาจนได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะกองทัพเรือจะหยุด แค่นี้หรือจะไปต่อไปต่อในรูปแบบไหนรอดูแต่ที่สำคัญต้องรอดูว่าจีนเนี่ยเขาจะมีข้อเสนออะไรที่จะไม่ทำให้ต้องคืนเงินหรือว่าต้องยกเลิกสัญญาหรือว่าอะไรหรือเปล่าเช่นนะมีการมองว่าอ้าวถ้าไม่คืนเงินเนี่ยให้แปรเปลี่ยนแปรเปลี่ยนงบเงินที่จ่ายไปเนี่ยน่าจะเป็นหมื่นล้านแล้วมั้งรวมแล้วเนี่ยนะ เอาอันเนี้ยมา มาดูแลมามาซื้อ เรือดำน้ำมือสองของจีนไหมอ่ะอาจจะเป็นเรือดำน้ำใหม่ๆอย่างเนี้ยแหละ อ่าเราอย่างรุ่นชั้นอะไรชั้นหยวนนี่แหละเอาเรือดำน้ำชั้นหยวนของจีนไหมล่ะเออเพราะว่าถ้าจีนใช้แล้วเนี่ยมันก็เป็นเครื่อง MTU ไงใช่ไหมก็อาจจะกี่ลำล่ะนะก็มาคิดกันเด็กค่าอ่าดูแลค่าปรับคืนสภาพหรืออะไรแต่ว่าเชื่อได้ว่าถ้าจะเอาต้องเอาเรือชั้นหยวนที่เข้าประจำการในกองทัพเรือไม่นานนักอ่าประมาณนั้นนะคือแหม กองทัพเรือก็น่าจะมีอำนาจในการต่อรองสูงพอสมควรนะในกรณีนี้นะถ้าไม่เกรงใจมหาอำนาจซะก่อนนะคะแต่ว่าแหมต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยโอ้โหนะคะสหรัฐว่อนอยู่แถวในประเทศไทยนี่แหละนะคะทั้งผบ.กองกำลังภาคพื้นแปซิฟิกของสหรัฐนะคะ General เอ่อขออภัย Admiral นะคะอ่าอาควิลิโนก็มาอยู่ประเทศไทยนะมาประชุมกับผบ.สูงสุดนะ Senior Leader โอ้เป็นครั้งแรกนะที่มีการประชุมแบบนี้แล้วอ่าสิบสองอ่าสิบสามมิถุนาเนี่ย General อ่าลอยออสตินนะคะรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐก็จะมาเยือนไทยมาพบพลเอกประยุทธ์ จะเข้ากระทรวงกลาโหมเลยนะโอ้โหช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่สหรัฐเนี่ยแหมให้ความสำคัญกับประเทศไทยมากนะคะแต่ยังไงก็ตามนะการแก้ปัญหาเรือดำน้ำจีนกับทาง CSOC ซึ่งก็ถือว่าเป็นรัฐวิสาหกิจของกระทรวงกลาโหมและเป็นสัญญาแบบ จี ทู จี เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนต่างๆนะคะในการที่จะรอมชอมในการที่จะแก้ปัญหาแบบฉันมิตรนะคะเขาเรียกว่าฉันมิตรเพราะฉะนั้นนะคะรอดูว่าจีนจะมีการเสนออะไรให้หรือเปล่าให้เรือดำน้ำมือสองชั้นไหน อ่าคือให้ไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะว่าถ้าไม่คืนเงินเนี่ยนะโหเงินเราเป็นหมื่นล้านเนี่ยเราก็น่าจะซื้อได้หลายลำอยู่นะถ้าเป็นมือสองหรือกองทัพเรือ นะอาจจะอ่ะยกเลิกสัญญาก็อาจจะหนึ่งจัดหาใหม่นะคะดูจากประเทศอื่นหรือว่าเปลี่ยนไปเลยนะไปซื้ออย่างอื่นแทนซื้อเรือผิวน้ำแทนโอ๊ยมันมีทางออกได้มากมายซึ่ง รายงานข่าวจากกองทัพเรือบอกเลยว่าได้เตรียมทางออกไว้แล้วหนึ่ง สอง สามแล้วเดี๋ยวใกล้ๆจะหมดเขตหกสิบวันเนี่ยจะมีการเขาเรียกว่าสื่อสารคุยกับทาง CSOC เขาอีกครั้งหนึ่งว่า ตกลงคุณว่าไงนะเรามีข้อเสนอแบบนี้แบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วกองทัพเรือเนี่ยก็อยากจะได้เรือดำน้ำแหละนะฮะแต่จะได้แบบไหนอย่างไรนะเพื่อเขาเรียกว่าอะไรไม่กระทบต่อเรื่องของการดูแลผลประโยชน์ของชาติทางทะเลแล้วก็ไม่กระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยแล้วก็ นะเรียกได้ว่าไม่ถูกประชาชนด่าไม่ถูกฝ่ายค้านถล่มด้วยนะอ่ะรอดูกันนะว่ากองทัพเรือจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรเพราะเชื่อได้ว่ายังไงเนี่ยนะจีนก็ไม่น่าจะได้เครื่อง MTU จากเยอรมันนะคะต่อให้แหมสถานการณ์โลกเรื่องขั้วอำนาจเปลี่ยนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเยอรมันจะให้จีนง่ายๆเพราะว่าก็อ้างเรื่องของเอ็มบาโกอยู่นะคะเพราะฉะนั้นอ่ะไว้รอดูนะคะไว้เราจะติดตามมารายงานค่ะ